สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะพามาช้อปปิ้งที่แมคโครกันนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาหาซื้อครีมชีสนะคะ ก็จะเป็นครีมชีสเนยแข็งชนิดครีมชีสตาคาโรไนนะคะ ก็จะผลิตในไทยนั่นเองนะคะ ใครสะดวกใช้อีกเจ้าหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากคุมต้นทุนนะคะ แล้วก็ราคาขายอยู่ในจุดที่ผู้ผู้บริโภคนะคะ สามารถเข้าถึงได้นะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้ตาคาโรไนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะทางกายภาพหรือ appearance เบื้องต้นนะคะ ของตัวครีมชีสยี่ห้อนี้กันนะคะ เวลาเราทำชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ก็จะแนะนำให้นำครีมชีสนะคะออกมาคลายความเย็นก่อน เวลาปตีให้เข้ากับส่วนผสมอันอื่นนะคะ เขาก็จะอ่อนตัวและเข้ากันได้ง่ายนะคะวันนี้นะคะครูก็จะใช้วิปปิ้งของ มิลแลก นะคะ ถ้าใครอยากให้การทำชีสเค้กของเราง่ายขึ้นนะคะ เราก็สามารถใช้เครื่องผสมรุ่นนี้ได้เลยนะคะ เราไม่ก็จะไม่เมื่อยมือในการถือนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ก็ตีให้เข้ากันหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆใส่นะคะ ตัวไข่ลงไป เราสามารถใช้ตัวพายซิลิโคนนะคะ ช่วยเกลี่ยด้านข้างให้น้องเขาอะค่ะ เข้ากันได้มากขึ้น เข้ากันได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้นะคะครูชั่งน้ำตาลมาไม่ครบก็เลยมาใส่ทีหลังนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมของเหลวลงไปนะคะ ตามสูตรนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นลงไปนะคะ พอใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงกันนะคะ จริงๆเราก็คือจะแบบไม่ตีนานเลยนะคะ แค่ให้เขาอะค่ะเข้ากันนะคะ ถ้าตีนานเกินไปมีผลอะไร ก็คือมันจะเกิดแบบเหมือนฟองอากาศในโครงสร้างค่ะ เนื้อจริงๆมันควรจะแน่นแต่มันอาจจะมีแบบ ฟองอากาศเป็นบางจุดที่เป็นฟองอากาศใหญ่นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เตรียมเทใส่พิมพ์กันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะแบบ ลองกรองก่อนนะคะ เพื่อให้แบบเนื้อเนียนมากขึ้นนะคะ แต่แบบ ถ้าตัว กระชอนที่กรองมาละเอียดเกินไปเนี่ย มันก็จะมันก็กรองลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะบางทีครีมชีสมันไม่ได้ตีเหลวเหมือนเนื้อเค้กที่เป็นเนื้อเค้กสปันหรือแบบชิฟฟ่อนเลยนะคะ มันก็จะมีแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าการเกาะกลุ่มของเขาเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ดังนั้นครูก็เลยใช้พายซิลิโคนนะคะ เหมือนแบบ ช่วยให้เขาลงได้เร็วขึ้น แต่ผลสุดท้ายอ่ะ มันก็จะแบบติดอยู่ใต้ตะแกรง แล้วก็ต้องเขี่ยลงอยู่ดีอะไรเงี้ย แต่อาจจะแบบ เป็นการรีเช็คเบื้องต้นให้เรามั่นใจ ก็ได้นะคะ หรือใครจะไม่กรองก็ได้นะคะ ก็คือตามสะดวกได้เลย เพราะผลสุดท้ายเดี๋ยวเวลาอบอ่ะ เนื้อมันก็จะแบบแน่นเรียงตัวกันอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แต่อันนี้ครูทำให้ดูไงว่าแบบ เอ๊ะ ถ้าเราลองเพิ่มขั้นตอนนี้มา เนื้อจะเนียนมากขึ้นไหม เราควรทำไหม หรือว่าเนื้อมันเนียนขึ้น แต่ว่ามัน มันมีตัวครีมชีสที่มันติดตะกอนเนี่ย มันก็เหมือนเปอร์เซ็นต์ครีมชีสหายไป ครูก็คิดว่ารอบหน้าก็คือจะแบบไม่กรองแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็แบบสาธิตให้ดูนะคะ เวลาจะอบนะคะ ก็วอร์มเตาที่ประมาณ สองร้อย องศานะคะ ใครจะใช้ไฟแรงกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็จะอบใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ แล้วก็อบประมาณสัก สามสิบ ถึงเกือบ สี่สิบ นาทีเลยนะ คือแบบครีมชีสคือยอมใจเลยแบบ ว่าอบนานกว่าแบบ ที่เป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนอีกนะคะ เพราะว่า โครงสร้างเขาแบบครีมแน่นๆนะเนาะนะคะ ตำแหน่งการวางค่ะ ครูจะวางค่อนข้างแบบกลางแบบกึ่งแบบ ใกล้ขดลวดด้านบนนะคะ เพื่อให้แบบ ผิวหน้ามันแบบเบิร์นเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีครูเคยทดลองแบบวางชั้นล่างใช่ปะ กว่าแบบหน้ามันจะไหม้เนี่ย มันทำให้มวลโดยรวมมันถูกระเหยน้ำออกไป แล้วเวลาเราเอาออกมาตั้งเนี่ย ชีสเค้กมันจะแบบ ดูแฟบๆแน่นๆแบบบางทีความนุ่มชุ่มชื้นมันหายไปอะค่ะ พอมัน พอมันกินแล้วมันจะกระด้างเหมือนกันนะ เหมือนครีมมันถูกแบบระเหยเอาน้ำออกอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะครูก็นำไปแช่เย็นมาแล้วนะ สวยงามน่าทาน เวลาอบเราก็จะไม่เติบเปิดเตาบ่อยๆนะคะ ความร้อนมันจะถูกถ่ายเทออกเนาะ จริงๆเวลาอบครีมชีสเนี่ยมันไม่ได้อบเหมือนเค้กทั่วไปนะคะ ว่าจะให้มันดูการขึ้นฟูอะไรเงี้ย จริงๆเหมือนเราต้องการให้หน้ามัน burn นะ จริงๆตอนที่มันอยู่ในเตาอะหน้ามัน burn แล้วนะ แต่แบบ น้ำมันยังคงเป็นน้ำเหลวๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นตัวแล้วเราไปแช่เย็นนะคะ ครีมชีสเมื่อเจอสภาวะที่เย็นนะคะ มันก็จะแบบแข็งตัวนะคะ เราไม่ได้อบจนแบบเนื้อแห้งนะ ถ้าอบตั้งแต่เนื้อแห้งที่ตั้งแต่ในเตาเนี่ย เหลือรอให้เย็นตัวนี้ก็คือแบบไม่อร่อยแล้วนะคะ เวลาตัดอ่ะครูลองทดลองนะคะว่าลนไฟกับไม่ลนไฟ ลนไฟก็คือจะตัดง่ายกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ลนไฟเวลาเราตัดเนี่ย แล้วกดหรือลากหรือแบบเวลา แบ่งแยกชิ้นแต่ละอันเนี่ย ปลายมันจะหัก เราสามารถนะคะซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับสมูทตี้และแต่งหน้าเบเกอรี่นะคะ มาหยอดเป็นซอสเพื่อให้มีรสชาติต่างๆนะคะ เพิ่มความน่าทานขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ของครูค่ะ